สวัสดีค่ะพบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะและหนังวันนี้ที่พี่นุ้ยจะพูดถึงนะคะเป็นหนังไทยเรื่องหนึ่งค่ะนำแสดงโดยอนันดานะคะทำให้พี่นุ้ยไปดูหนังเรื่องนี้เลยนั่นก็คือเรื่อง Suppose นะคะคือเขาจะแปลชื่อภาษาไทยว่าสมมุติค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะ suppose มันมีความหมายหลายอย่างค่ะสมมุติเนี่ยมันก็เป็นความหมายหนึ่งนะคะตัวอย่างเช่นพี่นุ้ยพูดว่า suppose it did not rain today, what would you do? ก็คือแบบสมมติว่าถ้าวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ยนะคะคุณจะทำอะไรอ่ะประมาณนี้นะนี่ก็คือความหมายของ suppose ที่แปลว่าสมมุติเราจะใช้ supposing เข้ามาก็ได้นะคะเสร็จเนี่ย suppose มันยังแปลว่าคิดได้อีกด้วยค่ะ I suppose so ก็จะแปลว่า I think so อันนี้มันก็เหมือนว่าฉันก็คิดเช่นนั้นนะคะและอีกความหมายหนึ่งของ suppose นะคะเราจะใช้เป็น be supposed to นะคะ I am supposed to do this นะคะก็จะแปลว่าฉันเนี่ยควรจะหรือฉันต้องทำแบบนั้นนะคะนี่คือความหมายแบบคร่าวๆที่ออกข้อสอบของคำว่า suppose ค่ะเมื่อเราสอนภาษาอังกฤษไปเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาคุยถึงเรื่องหนังกันดีกว่านะหนังเรื่องนี้นะคะก็จะบอกว่าคือทั้งโรงเนี่ยวันนั้นที่เข้าไปเนี่ยมีคนดูอยู่3คนอันนี้คือรวมพี่นุ้ยแล้วก็เพื่อนพี่นุ้ยด้วยแล้วนะคะฉะนั้นก็หมายถึงว่าอีกคนนึงก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่เราไม่รู้จักนะคะเหมือนเหมาโรงดูนั่นเองก็หนังเรื่องนี้เขาจะพูดถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนแหละว่ามันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันจากโซเชียลอะค่ะนะคะรู้จักกันผ่าน Instagram อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นโลกสมมุติอะค่ะแล้วก็มันก็ดำเนินเรื่องไปอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าโลกในปัจจุบันนะคะที่เราแบบรู้จักกันแล้วก็ก็เกิดอะไรขึ้นเป็น story หลังจากนั้นแล้วสุดท้ายสุดนะคะคนคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็หายไปอ่ะคือเหมือนอยู่ดีๆก็หายไปเสมือนว่ามันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเหมือนเราไม่เคยรู้จักกันก็คือลบบัญชีไปแล้วก็หายไปซะอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนังเรื่องเนี้ยขอบอกว่ามันเป็นหนังแบบเอื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็เราจะเห็นเลยว่าอนันดาเนี่ยหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเล่นหนังทำนองที่แบบอารมณ์แบบเป็นปรัชญาค่ะตั้งแต่เรื่องปรากฏการณ์เนาะซึ่งเราต้องอาศัยการตีความก็จะบอกว่าถ้าใครเนี่ยชอบหนังในแนวแบบติดๆหน่อยอ่ะในเชิงปรัชญาหน่อยอ่ะก็มาดูแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ชอบหนังแนวปรัชญาที่แบบมันต้องมีการตีความแล้วมันก็ดำเนินเรื่องแบบเอื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็มีแง่มุมอะนะก็อาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้นะคะทุกคนพี่นุ้ยก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันสำหรับเรื่องของสมมุติที่เขาอยากจะสะท้อนภาพของความสัมพันธ์ของคนยุคใหม่แล้วมันก็สามารถที่จะตีความอะไรไปได้หลายๆอย่างเลยว่าไอ้โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้มันก็คือแบบมันก็คือสิ่งสมมุติอะโซเชียลเน็ตเวิร์กมันก็อาจจะเป็นสิ่งสมมุติอย่างหนึ่งในชีวิตเราก็ได้นะคะและพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะในอังกฤษติดหนังที่ nuienglish ค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ